เนื้อหาต่อไปนี้มีการสปอยและการใช้คำหยาบ หากไม่อยากโดนสปอยก็กดปิดคลิปไปซะ และก่อนกดปิดคลิปก็ช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะ แต่หากอยากโดนสปอยก็ช่วยกันดูต่อให้จบด้วยนะเออ โอเค เริ่มเลย Heavy Object ยุทธการอาวุธมหาประลัย ตอนที่ ห้า ทำหัวแม่โป้งผู้วิ่งบนบ่อน้ำมัน ฝึกขัดขวางการผ่านยิบรอยต้า สอง เพราะระเบิดใช้ไม่ได้ผลเลยต้องคิดหาวิธีใหม่ แต่ฟลอเรนเทียที่ขับเรือเข้ามากลับบอกว่าหน้าที่ของพวกพระเอกที่ต้องถ่วงเวลาจนกว่ามิลินดาจะมาสำเร็จแล้ว ก่อนจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์กู้ชีพมารับ จากนั้นเควเซอร์ก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างจากไทคอในขณะที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ฟลอเรนเทียก็ได้พูดขึ้นว่าแบบนี้พวกเบื้องบนต้องคิดทบทวนใหม่แน่ว่าที่阿拉斯ก้าก็แค่ฟลุกก่อนที่เควเซอร์จะสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวที่แปลกไปของเบบี้แมกนัมเพราะทางไทคอเล็งโจมตีเฉพาะปืนหลักเท่านั้นเควเซอร์เลยอธิบายว่าในกรณีที่ต้องต่อสู้กับ Object การจะยิงฝ่ายตรงข้ามที่มีระดับเกราะสูงกว่าตนเองจำเป็นจะต้องมีระดับปืนที่เท่ากันต่อให้ใช้ปืนรองสักร้อยกระบอกก็ตามแต่ปืนที่สามารถทำลาย Object ด้วยกันได้มีแค่ปืนหลักเท่านั้นก่อนจะรู้ตัวอีกทีปืนหลักของมิลินดาก็เหลือแค่สามกระบอกแล้วทางเควเซอร์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยร้อนใจต่อให้เฮเวียห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังก่อนจะสะพายกระเป๋าระเบิดขึ้นมาแล้วก็กระโดดลงทะเลไปเฮเวียเลยวิทยุไปเตือนสติว่าตอนนั้นก็หาจนทั่วแล้วก็เปล่าประโยชน์ไม่ใช่หรือไงนั่นคือ Object ที่สร้างขึ้นมาเพื่อการรบทางน้ำโดยเฉพาะเลยนะไม่มีจุดอ่อนอะไรตอนที่อยู่ในทะเลหรอกเพราะเฮเวียที่พูดแบบนั้นมันเลยไปสะกิดต่อมความคิดของเควเซอร์เข้าทำให้รู้สึกตัวว่าไทคอลอยวนแต่ด้านขวาอย่างเดียวมันจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่ๆก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าถ้าไม่ใช่ด้านบนก็ต้องเป็นใต้น้ำก่อนจะว่ายน้ำเข้าไปหาทางเฮเวียก็ได้โยนสกูตเตอร์ดำน้ำลงมาให้ทำให้เควเซอร์ดำน้ำเข้าไปใกล้กับไทคอได้ก่อนจะเจอเข้ากับ Shark Anchor ของไทคอโดย Shark Anchor เป็นศูนย์ถ่วงที่คอยทำให้ไทคอไม่พลิกคว่ำไม่ว่าจะใช้ความเร็วแค่ไหนก็ตามซึ่งในตอนนี้มันก็พันอยู่กับตะข่ายติดทุ่นระเบิดทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างตามใจนึกเควเซอร์เลยติดตั้งระเบิดกับทุ่นระเบิดก่อนจะสั่งให้ระเบิดทำงานเพราะแรงของระเบิดเลยสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของไทคอได้สำเร็จแต่ไทคอก็ได้รับรู้ถึงตัวตนของเควเซอร์เลยเล็งปืนมาทางนี้แต่ก็ได้มิลินดาที่ยิงมาที่ไทคอทำให้บางส่วนยกตัวขึ้นจากน้ำและเพราะ Shark Anchor ที่เควเซอร์ทำให้ใช้การไม่ได้เลยทำให้ไม่สามารถรับน้ำหนักที่มีมากกว่า Object ปกติถึงสามเท่าได้จนถูกทำลายลงในที่สุดแต่ก่อนที่ไทคอจะจมลงถึงก้นทะเลลึกก็ได้ยิงปืนหลักขึ้นมาทำให้เกิดเป็นคลื่นยักษ์ถล่มเข้าใส่เควเซอร์และเพราะแรงจากคลื่นยักษ์เลยทำให้เควเซอร์สลบไปอีกแล้วก่อนจะตื่นขึ้นมาและรู้ว่าตัวเองกำลังอยู่บนปืนของเบบี้แมกนัมพร้อมกับเสียงที่สุดแสนจะน่ารักของมิลินดา ตัดมาที่บนหอพอรู้สึกเหนียวตัวจากน้ำทะเลโฟเรนเทียเลยตัดสินใจอาบน้ำบนหอเลยทั้งอย่างนั้นเย่ฉาก service กูไม่เห็นโว้ยแต่กูเห็นนะเควเซอร์ได้กล่าวก่อนที่โฟเรนเทียจะเดินออกมาพร้อมชุดใหม่แล้วก็พูดขึ้นว่าพอจัดการกับ Object ได้ถึงสองครั้งเลยทำให้เข้าตาพวกเบื้องบนและดูเหมือนกองทัพของโอเชียเนียจะมีการเคลื่อนพลครั้งใหญ่เลยสั่งให้บินไปที่โอเชียเนียทั้งๆแบบนั้น ตอนที่หกสงครามระหว่างมดกับจิ้งหรีดศึกยึดครองประเทศเผด็จการทหารโอเชียเนียหนึ่ง เปิดมารอบนี้สองหนอก็ต้องมากวดลานบินเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือครั้งนี้อยู่ในเขตโคตรร้อนก่อนที่เควเซอร์จะเอะใจว่าทหารทุกคนไม่ได้เครียดเกี่ยวกับการต่อสู้ที่ต้องเจอเลยทางเฮเวียเลยอธิบายว่าศัตรูมีแค่ Object รุ่น ศูนย์จุดห้า ปืนก็เป็นแค่ปืนใหญ่ธรรมดาทางเรามีทั้งรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สองกว่ายี่สิบเครื่องเลยนะพูดจบก็เปิดวิดีโอของเอลินฝั่งพันธมิตรข้อมูลในชุดมินิซานต้าให้เควเซอร์ดูแถมยังเอาไปเปรียบเทียบกับมิลินดาด้วยนี่สิก่อนที่พวกพระเอกจะพากันมาล่อโลลิหยุดเลยนะมึงทำไมเป็นกูวะเฮเวียไม่ได้กล่าวก่อนจะพาพวกพระเอกมาหามิลินดาทางมิลินดาในตอนนี้ก็กำลังปรับแต่งสภาพร่างกายด้วยชุดสูทแบบพิเศษที่จะสั่นตามจุดต่างๆของร่างกายอย่าคิดลึกนะเว้ยโดยใช้ฟุตเป็นตัวควบคุมมึงเกะกะเฮ้ยก่อนที่เควเซอร์จะลองเล่นดูเลยทำให้มิลินดามีอาการอย่างที่เห็นก่อนจะโดนหมัดของมิลินดาเข้าเต็มๆตกเย็นในขณะที่กำลังจะเริ่มปฏิบัติการทางเอลินฝั่งพันธมิตรข้อมูลที่ขับ Object ที่มี codename ว่ารัชไม่ต้องแปลเป็นไทยเดี๋ยวมันหาก็ได้พูดขึ้นมาว่าปฏิบัติการครั้งนี้ใช้ Object ถึงสองเครื่องด้วยกันไม่คิดว่าทหารธรรมดาจะได้ออกโรงหรอกนะเควเซอร์เลยถามเรื่องการพัฒนา เอ ไอ ในรูปแบบมนุษย์กับเอลินฝั่งพันธมิตรข้อมูลแถมยังพูดคุยกันด้วยความสนิทสนมอีกทำให้มิลินดาเริ่มออกอาการอยู่ไม่สุขด้วยความอิจฉาบวกหึงหวงนิดๆทางเฮเวียที่เห็นแบบนั้นก็เลยพยายามบอกเควเซอร์ให้เลิกพูดได้แล้วแต่เควเซอร์กลับไม่สนใจคำเตือนของเฮเวียแถมยังบอกอีกว่าโอกาสแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมีบ่อยๆนะก่อนจะหันไปแซวมิลินดาว่าไม่ใช่ว่าเป็น homesick หรอกนะผลก็คือ เกือบตายแล้วไงมึง ทางเฮเวียก็ได้บอกให้เครเซอร์รีบขอโทษซะ แต่เครเซอร์ก็ไม่เข้าใจที่เฮเวียอยากจะสื่อเนี่ยสิ จากนั้นก็ได้มีการติดต่อมาจากไอ้แก่ฟรายผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลพื้นที่เขตของโอชิเนีย จากกษัตริย์ของราชอาณาจักรเดิม พร้อมกับสั่งให้โฟเรนเทียสั่งให้เริ่มการโจมตี ทางโฟเรนเทียก็จะสั่งให้กองกำลังที่ หก พร้อมกับ Object ทั้งสองเบบี้แมกนัมและรัชออกไปโจมตีป่าที่คาดว่า Object รุ่น ศูนย์จุดห้า ของฝ่ายศัตรูหลบซ่อนอยู่ถล่มป่าเผาต้นไม้สวอดวายกรมอนุรักษ์ป่าไม้ไม่ถูกใจสิ่งนี้ แต่คนดูถูกใจนะ ก่อนที่รัชจะบอกให้พวกทหารราบเข้าไปเช็คเฮเวียที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเกิดสงสัยเควเซอร์เลยพูดขึ้นมาว่าเพราะแรงจีสินะ ทางรัชเองก็ได้พูดขึ้นว่าเพราะชุดสูทมันรัดขาแถมถ้าเกิดเป็นไข้ขึ้นมามันจะแย่เอา แล้วใช้สเปรย์ฉีดทำความเย็น พอเควเซอร์ได้ยินแบบนั้นเลยเผลอพูดออกมาว่างั้นตอนนี้องค์หญิงก็ทำให้มิลินดาที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับเขินก็จะหันปืนหลักมาเล็งที่พวกพระเอกทางรัชเองที่เห็นแบบนั้นก็เลยพูดหยอกล้อต่อไป จนเกือบจะกลายเป็นการต่อสู้ขึ้นมาจริงๆ และก่อนที่การทะเลาะกันจะบานปลายพวกพระเอกก็ได้ห้ามเอาไว้ก่อนจะพากันเข้าไปสำรวจข้างในป่า จากนั้นก็ได้เจอกับกองทหารที่กำลังมีปากเสียงกับพวกประชาชนเพราะมีคนเริ่มยิงเลยทำให้เกิดการกวาดล้างประชาชนตาดำๆขึ้นมากูยังพูดถึงอนิเมะอยู่นะ ทางพวกพระเอกที่ได้เห็นแบบนั้นก็ทำเป็นนิ่งเฉยไม่ได้ก็จะตัดสินใจช่วยพวกประชาชน ตอนที่ เจ็ด สงครามระหว่างมดและจิ้งหรีดศึกยึดครองประเทศเผด็จการทหารโอเชียเนีย สอง การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ทางพวกพระเอกเองก็ยังภาวนาให้พวกนั้นรีบๆหนีไป เพราะไม่อยากให้ตายโดยไม่จำเป็น และในระหว่างที่โดนยิงสวนกลับมานั้นทำให้มือถือของเควเซอร์หล่นลงไป ก่อนจะโดนกองกำลังพันธมิตรข้อมูล บอกว่าจะจัดการต่อเอง เฮเวียเลยขอให้ช่วยจัดการกับมือสไนเปอร์ที่เปิดฉากยิงที ต่อมาหลังจากจับกุมมือสไนเปอร์ได้ก็จะทราบว่าเป็นตากล้องนักข่าวมืออาชีพ ไอ้นักข่าวก็ได้อ้างว่า ที่ทำไปก็เพื่อความยุติธรรมอยากจะรายงานข่าวที่เป็นความจริงทางโฟเรนเทียก็เลยยื่นรูปถ่ายของคนที่โดนยิงให้ดูแล้วบอกว่านี่คือคนที่โดนยิงจากกระสุนของนายก่อนจะทนไม่ไหวเตะก้านคอมันเข้าสักปาบจากนั้นก็อธิบายให้ฟังว่าทางโอชิเนียรอให้มีนักข่าวถ่ายรูปแบบนี้ออกไปอยู่เพื่อที่จะได้ใช้กำลังเข้ากวาดล้างหมู่บ้านได้และเพื่อป้องกันไม่ให้ทำแบบนั้นได้ทางโฟเรนเทียเลยสั่งให้มีการกันนักข่าวออกไปแต่เพราะการกระทำของไอ้นักข่าวเลยทำให้ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทางไอ้นักข่าวที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับเสียใจกับการกระทำของตัวเองเป็นอย่างมากก่อนจะเดินออกมาเจอกับพวกพระเอกทางเฮเวียก็ได้พูดกับเควเซอร์ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ทางโอเชียเนียใช้ Object เข้ากวาดล้างจะต้องหา Object ให้เจอซะก่อนแต่ทางโฟเรนเทียกลับสั่งห้ามพร้อมกับบอกว่าต้องรอคำสั่งจากทางเบื้องบนทันทีที่ Object เคลื่อนที่ออกจากโรงเก็บดาวเทียมก็จะจับภาพได้ถึงจะสั่งให้เคลื่อนกองกำลังได้และถึงจะอยากส่งพวกพระเอกออกไปค้นหาแทบตายแต่ก็ขัดคำสั่งของเบื้องบนไม่ได้ทำให้พวกพระเอกต้องทำทุกอย่างด้วยตนเองและเพราะการคอวยอคิดวิเคราะห์แยกแยะของเควเซอร์ทำให้เหลือจุดที่น่าจะเป็นที่ซ่อนของ Object เพียงแค่สามที่เท่านั้นคือเกรซแซนดี้ทานามิและซิมสันก่อนจะมีสัญญาณเรียกรวมพลดังขึ้นมาตัดมาที่ห้องบัญชาการทางไอ้แก่ไฟก็ได้ติดต่อมาบอกว่า Object ของศัตรูอยู่ที่ทะเลทรายเกรซแซนดี้ทำให้ทางโฟเรนเทียต้องสั่งเคลื่อนกำลังพลไปที่นั่นทางเควเซอร์ก็ได้เกิดสงสัยขึ้นว่าทั้งๆที่ทางนี้มี Object ถึงสองเครื่องทำไมถึงได้เผยตัวออกมาก่อนจะพูดขึ้นว่ามันต้องเป็นกับดักแน่ๆเพราะการจะสร้าง Object จะต้องสร้างเครื่องปฏิกรณ์ก่อนและเพราะการระเบิดของเครื่องปฏิกรณ์เป็นการระเบิดพลังงานถึง สองแสน ตันต้องรีบไปเตือนองค์หญิงและเพื่อยืนยันการคาดเดาพวกพระเอกเลยพากันแอบเข้าไปหาข้อมูลในห้องประชุมแต่หายังไงก็หาไม่เจอไอ้นักข่าวก็เลยพูดขึ้นว่าผมได้ยินเรื่องของการประชุมนะเพราะท่อมันเชื่อมต่อไปถึงห้องสืบสวนเลยทำให้ได้ยินเรื่องของการประชุมทุกอย่างก่อนที่ไอ้นักข่าวจะพูดต่อว่าสาเหตุที่เลือกทะเลทรายเกรซแซนดี้เพราะทะเลทรายทานามิมีความเป็นไปได้น้อยกว่าทำให้กลายเป็นว่าการคาดเดาของพวกพระเอกมีความเป็นไปได้มากขึ้นทางเฮเวียที่เห็นแบบนั้นเลยจะทำการติดต่อไปเตือนมิลินดาแต่ก็ถูกเควเซอร์ห้ามเอาไว้เพราะตอนนี้มิลินดากำลังออกปฏิบัติการอยู่เลยทำให้ทั้งสองคนจะต้องจัดการเองเหมือนเดิมทางไอ้นักข่าวเลยขอตามไปด้วยเพราะอยากจะชดใช้กับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแน่นอนว่าพวกพระเอกก็ไม่ได้พามาด้วยก่อนจะทำการติดต่อผ่านช่องสัญญาณหลักว่าทะเลทรายเกสแซนดี้เป็นตัวหลอกของจริงคือทะเลทรายทานามิและแน่นอนว่าจะต้องไม่มีใครเชื่อทางเอรินของรัชเลยถามกลับว่ามีหลักฐานอะไรมายืนยันไหมทางเควเซอร์เลยตอบว่าไม่มีก่อนจะบอกให้องค์หญิงระวังตัวให้ดีและโจมตีจากระยะไกลเพียงอย่างเดียวพอเอรินของรัชที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับของขึ้นนิดๆที่พวกพระเอกไม่ได้คาดหวังอะไรกับตนเองเลยทางเควเซอร์เลยบอกว่าอาวุธหลักของรัชคือปืนกลและ beam ถ้าในระยะใกล้อาจจะใช้ได้ดีแต่กับระยะไกลมันไม่ได้เป็นแบบนั้นก่อนที่โฟเรนเทียจะบอกว่าถ้าทางทานามิเป็นของจริงให้รอจนกว่า Object ทางนี้จะไปถึงเพราะต่อให้เป็นแค่รุ่น ศูนย์จุดห้า แต่ยังไงก็ยังเป็น Object แต่ถ้ารอให้ Object มาถึงกองทัพของโอชิเนียคงได้กวาดล้างประชาชนจนหมดกันพอดีทางพวกพระเอกจึงตัดสินใจจะทำตามใจชอบตัดมาที่ห้องแลบของไอ้แก่ฝ่ายที่กำลังทำการทดลองกับพวกเด็กๆเพื่อให้กลายเป็นเอลินขับ Object ในการต่อสู้ก่อนจะส่งขายไปทั่วโลกโดยแท้ที่จริงแล้วเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นแผนของไอ้แก่ฝ่ายที่ให้การสนับสนุนกองทัพโอเชียเนีย ตอนที่แปดสงครามระหว่างมดกับจิ้งหรีดศึกยึดครองประเทศเผด็จการทหารโอเชียเนียสาม ทางพวกพระเอกที่มาถึงทะเลทรายทานามิก็จะเจอกับ Object รุ่น ศูนย์จุดห้า ทำให้การคาดการณ์ของพวกพระเอกเป็นจริงก่อนที่ Object จะยิงทดสอบมาทางพวกพระเอกทางพวกพระเอกก็จะทำการติดต่อไปบอกทางกองทัพว่าทะเลทรายทานามิเป็นของจริงก็จะโดนไอ้แก่ฝ่ายสั่งไม่ให้เคลื่อนพลไปที่จุดดังกล่าวพร้อมกับให้เหตุผลว่าพวกพระเอกสับสนในหน้าที่ทางมิลินดาที่กำลังจะไปช่วยก็จะโดนรัชเข้ามาขัดขวางเอาไว้ตัดมาที่พวกพระเอกก็จะโดนแทรกแซงจากพวกไอ้แก่ฝ่ายทางไอ้แก่ฝ่ายก็ได้พยายามอ้างเหตุผลว่าที่เกิดการสูญเสียตั้งมากมายเพราะว่ามีพวกพระเอกเป็นต้นแบบเพื่อที่จะทำให้โลกกลับมามี Object เป็นตัวแปรหลักในสงครามอีกครั้งพวกพระเอกจะต้องตายอยู่ที่นี่ทางพวกพระเอกเลยพนันกับไอ้แก่ไฟไปว่าระหว่าง Object รุ่น ศูนย์จุดห้า กับพวกเราใครจะเป็นฝ่ายชนะก่อนจะตัดสายไปเพราะไม่สามารถขอกำลังเสริมได้พวกพระเอกเลยต้องจัดการเองทั้งหมดก่อนจะโดน Object เจอและยิงใส่ทางเควเซอร์เลยบอกให้เฮเวียยิง missile ไปที่บ่อโคลนเพราะแรงของ missile เลยทำให้โคลนกระเด็นไปติดกล้องรับภาพของ Object ทำให้ Object รับภาพได้แค่บางส่วนก่อนจะทำการยิงส่งๆทางพวกพระเอกก็ได้อาศัยจังหวะนั้นเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Object รุ่น ศูนย์จุดห้า ในซากของโรงเก็บเลยทำให้รู้ว่า Object รุ่น ศูนย์จุดห้า ใช้วิธีการทำให้เครื่องปฏิกรณ์อุ่นขึ้นด้วยการชาร์จไฟผ่านปลั๊กและเพราะแบบนั้นพวกพระเอกเลยวางแผนว่าจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปใน Object อีกครั้งเพื่อทำให้เครื่องปฏิกรณ์รวนและพังไปเมื่อคิดได้แบบนั้นพวกพระเอกก็ทำการซ่อมเครื่องจ่ายไฟฟ้าให้กลับมาใช้ได้อีกครั้งทาง Object ก็ตรวจจับได้ว่ามีพลังงานความร้อนพุ่งสูงขึ้นมาเลยยิงไปที่โรงเก็บทำให้เครเซอร์ได้รับบาดเจ็บที่ขาจนไม่สามารถขยับไปไหนได้ทางเฮเวียที่เห็นแบบนั้นจึงเป็นคนอาสาดึงสายปลั๊กที่ขาดให้ไปต่อกับสายที่เสียบอยู่ของ Object ด้วยการผูกสายเข้ากับรถยกแล้วขับเข้าไปทางจุดบอดของ Object เพื่อที่จะต่อสายแต่ก็ทำไม่สำเร็จเพราะสายเคเบิลยาวไม่พอเลยทำให้รถเกิดพลิกคว่ำทางเฮเวียก็ได้รับบาดเจ็บก่อนที่ Object จะยิงปืนใส่รถเครเซอร์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยนึกแผนขึ้นมาได้ก่อนจะบอกให้เฮเวียรีบปีนขึ้นไปที่หอเก็บน้ำจากนั้นเครเซอร์ก็ได้ยิง missile ไปที่แทงเก็บน้ำทำให้น้ำตกลงมาอย่างมากมายและไหลไปทั่วทุกทิศไฟฟ้าจึงได้วิ่งตามน้ำไปถึงสายเคเบิลของ Object ทำให้เครื่องปฏิกรณ์ของ Object รวนและระเบิดในที่สุดเพราะการระเบิดของ Object ทำให้ดาวเทียมยืนยัน Object ได้ว่าอยู่ที่ทะเลทรายทานามิจริงๆโฟเรนเทียเลยสั่งให้มิลินดาขับเบบี้แมกนัมไปช่วยพวกพระเอกและเพราะแบบนั้นเลยทำให้เอรินของรัชเกิดสนใจในตัวของเควเซอร์ขึ้นมาก่อนจะตัดมาที่ห้องแลบของไอ้แก่ไฟที่ซึ่งตอนนี้เบบี้แมกนัมก็ได้ทำการบุกเข้ามาทางไอ้แก่ไฟก็เลยทำการส่ง Object รุ่นที่สอง codename Exact Javelin ออกมาเพื่อจัดการกับเบบี้แมกนัมแต่รุ่นใหม่กว่าแล้วไงสุดท้ายก็โดนเบบี้แมกนัมจัดการลงได้ทางไอ้แก่ไฟก็ได้พูดอวดตัวเองว่าตัวเองมีทั้งอำนาจจากตำรวจและศาลมันฟังดูคุ้นๆนะประโยคนี้คิดว่ากับอีกแค่ผู้บัญชาการภาคสนามจะมาตัดสินสมาชิกสภาได้งั้นเหรอโฟเรนเทียก็เลยพูดขึ้นว่าฉันจะเป็นคนลากแกขึ้นศาลทหารเองก่อนจะโดนเฮเวียพุ่งเข้ามาต่อยหน้าไอ้แก่ไฟเข้าอย่างจังไอ้แก่ไฟก็ยังไม่ยอมแพ้แถมยังบอกอีกว่ามีพวกอยู่ในกองทัพด้วยเควเซอร์เลยพูดผ่านวิทยุเฮเวียไปว่าถ้าบอกว่าโลกนี้ใครที่มีพลังเหนือกว่าใครที่มีจำนวนมากกว่าเป็นผู้ชนะแล้วก็โลกแบบนั้นมันก็แค่ขยะเท่านั้นแหละไอ้แก่ไฟเลยยอมให้จับตัว ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ Heavy Object ยุทธการอาวุธมหาประลัยตอนที่ ห้าถึงแปด หากมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าหากชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ